เล่าอีก มือสวดอภิธรรมอีก นั่ง12 ชั่วโมง
ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย และก็ผู้ดูคลิปนะความสะอาด นะของพระภิกษุสงฆ์วัดพิชัยญาติ วันนี้ตรงกับวันที่ 23 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ก็ในภาคเช้า นะเวลา 10 โมงครึ่งโดยประมาณ ก็ได้นะชักชวนพระภิกษุสงฆ์วัดพิชัยญาติ นะได้ทำความสะอาดวัดวาอาราม ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทางวัดได้ นะดำเนินการ นะให้พระภิกษุสามเณร นะได้แสดงออกถึงความสมัครสมานสามัคคี ของหมู่คณะด้วยประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งก็คือ เป็นการ ทำความสะอาด วัด เพื่อให้เกิดความสะอาด ความ สะอาดนี่เป็นเรื่องที่ใครๆก็ประสงค์ ใครๆก็ต้องการ ถ้าหากเราสะอาดกายก็ทำให้เราสดชื่น และก็สบายใจไปด้วย ถ้าเราสะอาดจิตหรือสะอาดใจก็ทำให้เราเนี่ย เบาโล่งจากความหดหู่ นะแล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติได้ง่ายดาย เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขออนุโมทนา พระภิกษุสงฆ์วัดพิชัยญาติและก็ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้ดูได้ชมขอให้ท่านทั้งหลายได้อนุโมทนา ในการที่พระภิกษุสามเณรได้ ทำความสะอาด สถานที่ ภายในวัดเพื่อให้เกิดความสะอาด เพื่อให้เกิดความ ศรัทธาเลื่อมใสของญาติโยมสาธุชนทั้งหลายด้วยอีกประการหนึ่ง เพราะฉะนั้นขอ พลานิสงส์ของการปัดกวาด ทำความสะอาดวัดวาอาราม ที่ เกิดขึ้น จงเป็นปฏิพรย้อนสนองให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้ดูที่ได้ชมคลิปนี้ขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความดีงาม จงปราศจากทุกโศกโรคภัย
อาจารย์ทานข้าวไหมคะ
คิดสิ่งใดก็ขอให้ สมความมุ่งมั่นปรารถนาและ ที่สำคัญที่สุดขอให้ท่านทั้งหลายได้มีความสุข ทั้งกลางวันและกลางคืนขอเจริญพร